อ่ะพี่ฟิล์มล้มแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยล้มแล้วเอ้ยเอ้ยกอดไว้กอดไว้กอดไว้เอ้ยกอดไว้กอดไว้ล้มแล้วล้มแล้วเออเอ้ยเอ้ยล้มแล้วเฮ้ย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 ล้มแล้วเฮ้ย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 กอดไว้กอดไว้ โอ้ โอ้ อะไรเนี่ยมาดักรอเลย โอ้ อะไรกันเนี่ยสุพรรษาลูก อะไรกัน โอ้คิดถึงคิดถึง ไปไหนมาเนี่ย คิดถึงจังเลย ไปไหนมาเนี่ยคิดถึงมากเลยเนี่ย รู้ไหมเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับเรา ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ ไปไหนมาเนี่ยคิดถึงจังเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ โอ้ไปเมืองมา
ไปไหนมาคะ
ไปบุรีรัมย์ค่ะ
ไปทำไมคะ
เที่ยวค่ะ
เออ นุสาคิดถึงใจจะแย่อยู่แล้วนี่ น้องสา
ด้าออกมาด้าแม่ระวังหมา ด้า
ได้อะไรมาฝากน้องล่ะ เออเออด้าเออเออพี่ฟิล์มมาแล้วเออ ด้าด้าด้า ไหนของฝากน้องอ่ะ ดีใจยกใหญ่ครับ เย่พี่ฟิล์มมาแล้ว พี่ฟิล์มไปเที่ยวเหรอพี่ฟิล์ม ถูใหญ่เลยครับ เมื่อกี้ไปดักรอพี่ฟิล์มนะครับผม ดักรถฟอร์จูเนอร์เลยนะครับ พี่ฟิล์มจ๋า คิดถึงมากเลยรู้ไหม เอามาดูสิ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ไปรับ
อืมพอหรือไม่พอ
ลูกสาวน้องฟิล์มมานะครับผม นี่คือขมิ้นกับปูนนะครับก็ขอแจ้งแฟนคลับ เอฟ ซี ไว้ในคลิปนี้เลยนะครับผม พอดี มีเจ้าภาพโทรติดต่อ งานมาด่วนนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมงานบวชนะครับ แห่เช้านะครับ บ้านขาม
ผมชนแล้วแต่มันตะบนขึ้นตะบนภาษาเนาะ
เอาคุณปู่จะเอา คุณปู่จะเอาน้องฟิล์มแล้วสุพรรษา
ได้อะไรมาฝาก
ง่วงนอนมากเลย
อยู่บนรถ
ง่วงนอนมากเลยเพราะว่าเรา
ไหนของฝากมาดูสิจ๊ะ น้องฟิล์ม เฮ้ยไปเอามาหวาตัวเองไปเอามาตัวเองเป็นคนไปเที่ยวเนาะ
ไม่เอามาให้แล้ว
อะไรเนาะของฝากดีเนาะ ไปเที่ยวไปดูหนังเรื่องอะไรครับ
จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว
หนังหนังอะไร
หนังไทยนี่แหละค่ะ
โอ้ เขาซื้ออะไรมาให้ ซื้อมาให้ใครนี่ ให้พ่อ หรือให้ปู่
ให้ทุกคน
ขอให้ทุกคนเอาไปเก็บไว้ก่อนนะโอ้ขนม อย่างดีที่เขามีของติดไม้ติดมือมาให้คุณพ่อด้วยคุณปู่คุณย่า น้องสา มันขึ้นอำเภออำเภออะไรเนาะนี่เนาะ ที่มันอยู่ติดไผ่ขลาไหม ชุมพลหรือว่าท่าตูม น่าจะชุมพลเนาะไผ่ขลาเนาะ ครับก็แจ้งแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมพ่อใหญ่แห่พรุ่งนี้นะครับ บ้านขาม อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่า โอ้นี่ครับคุณพ่อ ถือมาด้วยนะฮะ พุทราของฝากจากพระอาจารย์วริชชานะครับผมอร่อยมากเลยครับ กินหมดไปหลายลูกแล้วครับวันนี้ อืม อืม กอดหรือยังคะสุพรรษา กอดพี่ฟิวหรือยังจ๊ะ อืม พี่ฟิล์มไปเที่ยวสนุกไหม
สนุกค่ะ
ถามพี่ฟิล์มแล้ว จุบกันใหญ่เลยครับ ออนหรือยัง โอ้ลากไปนั่น อืมไปแล้ว พี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้ว เฮ้ยหวงมาก ไปไหนมาคนสวย พี่ฟิล์มคนสวยไปไหนมาคะ
ไปเที่ยว
ไป ไปโรงเรียนไหมครับพี่ฟิล์มพรุ่งนี้
ไม่ได้ไปค่ะ
อ่าเป็นเป็นเพราะอะไรไม่ได้ไปครับ
เป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ
ใครเสียงครับเพื่อนเหรอครู
เพื่อนค่ะ อ่ะจ้า
เป็นมากี่วันนะครับ
อะไรนะพ่อ
เป็นมากี่วันแล้วครับ
เป็นเมื่อเช้า
นี่ไปเสียงมาจากไหนล่ะ
จากแม่เขาค่ะ
เออพี่ฟิล์มไปแล้วเออ เอาพี่ฟิล์มเป็นไรพี่ฟิล์มเป็นไร พี่ฟิล์มเป็นไร พี่ฟิล์มเป็นไรคะพี่ฟิล์มเป็นไร ฮ่า พี่ฟิล์มเป็นไรพี่ฟิล์มล้มแล้วพี่ฟิล์มล้ม เออพี่ฟิล์มล้มเออ เออพี่ฟิล์มล้มเออ พี่ฟิล์มล้มหัวฟาดพื้นแล้วเอ้ยเฮ้ย พี่ฟิล์มล้มหัวฟาดพื้นแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าห่วงแรงห่วงแรง อ่ะพี่ฟิล์มล้มแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยล้มแล้วเอ้ยเอ้ยกอดไว้กอดไว้กอดไว้เอ้ยกอดไว้กอดไว้ล้มแล้วล้มแล้วเออเอ้ยเอ้ยล้มแล้วเฮ้ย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 ล้มแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกอดไว้กอดไว้ โอ้ ไม่ให้พี่ฟิล์มล้มหรอก เออโอ้กอดกันใหญ่เลยครับห่วงแรงห่วงแรง อ่า เออเออ เออห่วงแรง กระหน่ำเสียงเลยครับ อ่าพี่ฟิล์ม ไม่ได้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ดี ไปหางานกับพ่อไหม ฮะ ไปหางานกับพ่อไหม แห่เช้าแป๊บเดียว ไปไหมล่ะ
ไปได้อยู่บ่
ไปไลฟ์สดไง
อ่ะซะ
เออ ไปไหมไปไลฟ์สด เดี๋ยวให้นางไปไลฟ์สดให้พ่อเด้อ แม่
แต่แล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
แม่ไม่อยากไปบ้างบ้างบ่
ไม่ไปก็ได้
เฮ้ย เฝ้าช้างให้น้ำช้างให้อะไรไหมล่ะ
ให้
ไม่ใช่นอนหลับบ่ ก็ไปด้วยกันก็ได้ไปแป๊บเดียวก็เอารถกลับมาเลยไปไลฟ์สดสัก ชั่วโมงหนึ่งก็ค่อยกลับมา ฮะ เดี๋ยวรอดูก่อนนางกันเนาะนางเนาะ สุพรรษาจะยอมให้ไปไหมล่ะ ให้พี่ฟิล์มไปไลฟ์สด ให้ เอฟ ซี ดู ก็ได้งานนะครับได้งานด่วนนะครับผม ถือว่าหมานมากครับผมพ่อใหญ่ เชือกเดียวนะครับพรุ่งนี้นะครับแห่เช้าครับผม ก็ไม่ถึงเช้ามากนะครับผมแห่ประมาณ เก้าโมงนี่แหละครับ เก้าโมงสิบโมงเฮ้ยเล่นน้ำแล้ว เฮ้ยบ้วนปากสุพรรษาบ้วนปาก เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นน้ำเอ้ย ฝนตกมาแล้วครับ เออ ไม่ต้องเล่นน้ำหรอกฝนตกมาแล้ว
จ้า
เอาพี่ฟิล์มแล้วพี่ฟิล์มแล้วเออเออพี่ฟิล์มแล้วเออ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  เอาแล้วพ่อเอาแล้วเออเออเฮ้ยเป่าน้ำด้วยเออ เออฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วไปไปเข้าบ้านแล้ว โอ้ เข้าบ้านเข้าบ้านโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม สุพรรษาคิดถึงพี่ฟิล์มมากมาถึงก็มาดักรอครับผม น่ารักทุกๆวันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe เราด้วยนะครับผมในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go.